สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมพ่อเสืออีสานลูกบ้านโคกครับ มามาพี่น้องกินข้าวนำกัน มื้อนี้ได้ซุปบักเขือ ส้มผัก ดักแด้ แมงจีซอนทอด จิ้งหรีดทอดพี่น้อง ข้าวเหนียว กินข้าวเช้านำกันครับพี่น้อง มื้อนี้ ซุปบักเขือครับ กับส้มผัก ดักแด้ ข้าวเหนียว พี่น้องเข้ากันบ่นี่ มามาครับ แซ่บๆ นำกัน กินข้าวเช้าแล้วก็ไปทำงานทำการครับพี่น้อง แนวอยู่แนวกิน ละมื้อละเว็นก็ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่าย สบายสบายตามสไตล์ลูกอีสานบ้านเฮานี่แหละครับ ซุปบักเขือพี่น้อง ส้มผัก ข้าวเหนียวก็ห่อหนึ่งแล้วนะ อิ่มท้องพอดีแล้วครับนี่ มาเด้อพี่น้อง แฟนคลับ FC ทุกหม่องทุกบ่อน กินข้าวนำพ่อเสือมื้อนี้ มีซุปบักเขือนี่ละ ส้มผักนี่ละ ดักแด้ จิ้งหรีดทอดครับ ข้าวเหนียว กินส่ำนี้แหละครับพี่น้อง มา มาบัดนี้ครับพี่น้อง ล้างไม้ล้างมือเข้ามา ลงมือ กินข้าวนำพ่อเสือได้ จั่งใดคลิปนี้มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนครับ พ่อเสืออีสานลูกบ้านโคก ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง